สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้จะมาคุยเรื่อง เพพาว กันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพพาว มีทำคลิปบอกไปแล้วนะคะว่าต่อไปนี้เขาจะให้เราเปลี่ยนเป็น เพพาว ธุรกิจ นี่ตรงนี้ ใครที่ใช้บัญชีส่วนตัวเขาจะบังคับให้เราเปลี่ยนเป็นบัญชีธุรกิจ ด้วยการไปยื่นเอกสารเกี่ยวกับการทำธุรกิจ แต่มันมีข้อจำกัดอยู่ที่ว่าเราไม่ได้ทำธุรกิจ เราไม่สามารถที่จะไปยื่นแบบธุรกิจได้ หลายคนก็ จะยกเลิกการใช้ เพพาว รวมถึงตัวนุชด้วย แล้วเว็บหลายเว็บ แอปหลายแอปที่เขาจ่ายเงินเข้า เพพาว เขาก็ปรับเปลี่ยนไปเป็นการจ่ายเงินเป็นช่องทางอื่น ซึ่ง อนาคตบอกได้เลยนะคะว่าอนาคต เพพาว จะไม่มีใครใช้แล้ว หลายคนยังหาที่เอาเงินออกจาก เพพาว ไม่ได้ เพราะการแลกเงิน การถอนเงินจาก เพพาว เข้าบัญชีธนาคารของเราจะเริ่มต้นอยู่ที่ 360 บาท ค่าธรรมเนียม 50 บาท ก็จะเหลือเข้าธนาคารเราอยู่ที่ 310 บาท บางคนมี 50 มี 20 มี 200 มี 300 ซึ่ง มันไม่สามารถถอนได้ คือปกติส่วนตัวก็รับแลกอยู่แล้วนะคะ รับแลกอยู่แล้ว หลายคนก็แลกกันไปได้เงินกันไป หลายคนก็แลกประจำ แล้ว ที่ประกาศไป นุชบอกว่านุชจะรับแลกไปแค่จนถึงวันที่ 31 มกราแต่ว่ามัน หลายคนก็อาจจะตกข่าว หลายคนก็ยังแลกไม่ทัน หลายคนก็ยังรอเงินจากเว็บจากแอปอยู่ วันนี้คลิปนี้จะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง โอกาสสุดท้ายแล้วนะคะ ใครที่มีเงินใน เพพาว อยู่แล้วอยากจะเอาเงินออก อยากจะถอนเงินออก ไม่ให้มันเหลือใน เพพาว เพราะว่า กว่าเราจะได้เงินมามันลำบากเนาะ ก็สามารถทักมาที่ ID Line ใต้คลิปได้นะคะ ให้โอกาสสุดท้ายรับจนถึงวันที่ 15 กุมภาเท่านั้น ถ้าทักมาหลังจากนี้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า ปิดไปแล้วรอบนึง เราว่าหลายคนยังหาที่แลกไม่ได้ หลายคนก็ไปโดนโกงมา อันนี้ก็ขออภัยจริงๆนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ใครจะแลกทักมาด่วนให้โอกาสจนถึงวันที่ 15 กุมภาเท่านั้น อันนี้ประกาศครั้งสุดท้าย บอกครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าจะแลกก็รีบทักมาหน่อยละกัน แต่ถ้าใครพร้อมใจที่จะไปเปลี่ยนเป็นบัญชีธุรกิจก็ได้ อันนี้เอาที่เราสะดวกแล้วก็สบายใจละกันนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการอัปเดตการแลกของรางวัลของ เพพาว ใครที่อยากแลก ID Line ใต้คลิป ส่วนใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่เคยกดติดตามยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ